ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางด้วยโครงการรถไฟความเร็วสูง Northern High Speed Rail หรือที่เรียกสั้นๆว่า Northern เอช เอส อาร์ ซึ่งจะเชื่อมต่อกรุงเทพมหานครกับเชียงใหม่อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย โครงการนี้ถือเป็นการปฏิวัติระบบคมนาคมในภาคเหนือของประเทศ เพราะปัจจุบันการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานคร และเชียงใหม่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นการโดยสารทางรถยนต์หรือรถทัวร์ รวมถึงเครื่องบินถึงแม้ว่าการบินจะเร็วแต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องค่าใช้จ่าย การเช็คอิน และข้อจำกัดของสนามบิน Northern เอช เอส อาร์ ถูกออกแบบให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ถึงเชียงใหม่ในเวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเป็นการลดเวลาการเดินทางได้อย่างมากเมื่อเทียบกับการโดยสารรถยนต์ที่ใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมง หรือเครื่องบินที่ต้องบวกเวลาการเดินทางไปและจากสนามบินอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงความเร็วสูงของรถไฟความเร็วสูงไม่เพียงแต่ช่วยลดเวลาในการเดินทาง แต่ยังช่วยให้ผู้โดยสารสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดความเหนื่อยล้าจากการเดินทางเป็นเวลานาน โครงการ Northern เอช เอส อาร์ จะเริ่มจากกรุงเทพมหานครผ่านจังหวัดอยุธยาสิงห์บุรีลพบุรีพิษณุโลกและจังหวัดเชียงรายรวมถึงเส้นทางสาขาที่เชื่อมต่อเมืองสำคัญอื่นๆ เส้นทางหลักจะใช้ระบบรางมาตรฐานความเร็วสูง และมีการวางแผนให้มีสถานีหลากหลายแห่งในแต่ละจังหวัดเพื่อรองรับผู้โดยสารทั้งในระดับท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว เส้นทางนี้ถูกออกแบบให้ข้ามแม่น้ำ ลำคลองและพื้นที่ภูเขาได้อย่างปลอดภัยด้วยสะพานและอุโมงค์ที่ทันสมัย ความเร็วสูงของ Northern เอช เอส อาร์ เป็นผลมาจากเทคโนโลยีรถไฟยุคใหม่ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ Electric Multiple Unit ซึ่งมีความเสถียรสูงลดการสั่นสะเทือนและมีการเบรกที่ปลอดภัยนอกจากนี้รถไฟยังออกแบบให้มีระบบลดเสียงรบกวน และระบบการสะเทือนขั้นสูงทำให้ผู้โดยสารสามารถนั่งได้อย่างสบายแม้ในความเร็วสูง การออกแบบภายในโบกี้ก็มีความทันสมัย มีที่นั่งปรับเอนได้กว้างขวาง และรองรับระบบ Wi-Fi เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถทำงานหรือพักผ่อนได้อย่างต่อเนื่อง ในด้านการวางแผนโครงสร้างพื้นฐาน Northern เอช เอส อาร์ ยังมีเป้าหมายในการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคเหนือ การสร้างสถานีหลักในเมืองต่างๆ จะเป็นจุดกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจ สร้างงานและเปิดโอกาสให้นักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเข้ามาใช้ประโยชน์จากการเชื่อมต่ออย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ยังมีการออกแบบสถานีให้เชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆ เช่นรถไฟท้องถิ่นรถประจำทางและรถไฟฟ้าเมืองเพื่อให้เกิดเครือข่ายการเดินทางที่ครบวงจร การก่อสร้างโครงการ Northern เอช เอส อาร์ เป็นงานวิศวกรรมขนาดใหญ่ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างขั้นสูง เช่นการตัดถนนเพื่อวางรางผ่านพื้นที่ภูเขา การสร้างสะพานยกระดับการเจาะอุโมงค์ใต้ภูเขาและการติดตั้งระบบสัญญาณไฟฟ้าอัจฉริยะ ระบบนี้ต้องการความแม่นยำสูงและการวางแผนล่วงหน้าอย่างละเอียดเพื่อให้การเดินรถมีความปลอดภัยและตรงต่อเวลา การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการก่อสร้างยังช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดเสียงรบกวนในพื้นที่อยู่อาศัย ด้านความปลอดภัย Northern เอช เอส อาร์ มีมาตรการป้องกันที่ทันสมัยเช่นระบบตรวจจับอุปสรรคบนรางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินนอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมพนักงานเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินและการบำรุงรักษารถไฟอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงจะมีความปลอดภัยสูงสุด สำหรับผู้โดยสาร Northern เอช เอส อาร์ จะเป็นทางเลือกใหม่ที่สะดวกสบาย การซื้อตั๋วสามารถทำผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย ผู้โดยสารสามารถเลือกเวลาเดินทางตามความต้องการ และยังสามารถจองที่นั่งแบบมีระบบปรับอุณหภูมิและบริการเสริมอื่นๆ เช่นอาหารและเครื่องดื่มระบบบัตรโดยสารแบบอิเล็กทรอนิกส์ยังช่วยลดเวลาในการต่อคิวซื้อตั๋วและเพิ่มความสะดวกในการเดินทาง หนึ่งในประโยชน์สำคัญของ Northern เอช เอส อาร์ คือการลดภาระการจราจรบนถนนและสนามบิน การที่ผู้คนหันมาใช้รถไฟความเร็วสูงมากขึ้นจะช่วยลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวและเครื่องบินภายในประเทศ ทำให้การจราจรคล่องตัวขึ้นลดมลพิษจากไอเสียและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยกระจายความหนาแน่นของผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวไปยังพื้นที่ต่างๆทำให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ในมุมมองเศรษฐกิจ Northern เอช เอส อาร์ ยังมีผลกระทบเชิงบวกต่อการท่องเที่ยว เมื่อการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานคร และเชียงใหม่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางแบบไปเช้าเย็นกลับได้ง่ายขึ้น และทำให้เมืองเชียงใหม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ทั้งยังช่วยให้เกิดธุรกิจใหม่ๆ เช่นร้านอาหารโรงแรมและบริการท่องเที่ยวต่างๆ อีกด้วย Northern เอช เอส อาร์ ยังเป็นโครงการที่สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและบริษัทต่างชาติที่มีประสบการณ์ด้านรถไฟความเร็วสูง การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและความรู้ช่วยให้โครงการสามารถดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย การวางระบบรางที่มีคุณภาพสูงและการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทำให้รถไฟสามารถวิ่งได้อย่างราบรื่นและมีเสถียรภาพแม้ในเส้นทางที่ซับซ้อน นอกจากนี้ Northern เอช เอส อาร์ ยังสามารถปรับเปลี่ยนและพัฒนาระบบในอนาคตได้ง่าย เนื่องจากมีการออกแบบเครือข่ายรางให้สามารถเพิ่มขบวนรถและความถี่ในการเดินรถได้ตามความต้องการของผู้โดยสาร การวางแผนระบบสัญญาณอัจฉริยะและระบบควบคุมอัตโนมัติทำให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพขององค์การเดินรถได้โดยไม่กระทบต่อความปลอดภัย ในภาพรวม Northern เอช เอส อาร์ เป็นโครงการที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความสะดวกสบาย ความปลอดภัยการพัฒนาเศรษฐกิจและการพัฒนาท้องถิ่นการเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงเชียงใหม่จะไม่ใช่เรื่องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นประสบการณ์การเดินทางที่สะดวก รวดเร็วและทันสมัยการลงทุนในโครงการนี้ถือเป็นการลงทุนที่สำคัญสำหรับอนาคตของประเทศไทยในด้านการคมนาคมและเศรษฐกิจ โครงการ Northern เอช เอส อาร์ ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและวิศวกรรมของประเทศไทย แสดงให้เห็นว่าประเทศสามารถสร้างระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและยั่งยืนการที่ผู้คนสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ถึงเชียงใหม่ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงจะเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต การทำงานและการท่องเที่ยวของคนไทยอย่างสิ้นเชิง และสร้างมาตรฐานใหม่ในการเดินทางภายในประเทศ สุดท้ายการสร้าง Northern HSR ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับโครงการรถไฟความเร็วสูงอื่น ๆ ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไปภาคใต้ภาคตะวันออกหรือภาคอีสานการพัฒนาระบบขนส่งความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ลดระยะเวลาในการเดินทางและกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกภูมิภาคของประเทศทำให้ประเทศไทยก้าวสู่ยุคของการเดินทางอย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและทันสมัยอย่างแท้จริง